สมองอัจฉริยะของฉันสามารถผลิตไอเดียเงินล้านได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สมองอัจฉริยะของฉันสามารถจดจำข้อมูลต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยม สมองอัจฉริยะของฉันมีพลัง สมองอัจฉริยะของฉันสามารถคิด สามารถหาหนทาง สามารถหาทางออกให้กับทุกเรื่องราวได้เสมอ สมองอัจฉริยะของฉันผลิตความคิดด้านดีด้านบวกเท่านั้น คุณรู้ไหมคนสำเร็จ คิดและพูดกับตัวเองแบบนี้ซ้ำๆ คนสำเร็จทุกคนเชื่อ เหนือกว่าเชื่อคือรู้ ว่าสมองของเขาสามารถเชื่อมและจูนกับคลังปัญญาแห่งจักรวาลได้ ดังนั้นทุกครั้งที่คนสำเร็จเจอความท้าทาย คนสำเร็จจะรู้ว่าในทุกๆความท้าทายนั้น มีทางออกเสมอสำหรับคนสำเร็จแล้วไอเดีย ความคิด ความเชื่อ ไม่เคยมีคำว่าทางตัน ไม่มีคำว่ามืดแปดด้านสำหรับคนสำเร็จแล้วเขารู้ว่าสมองอัจฉริยะของเขาสามารถผลิตคิดหาหนทาง ในการพาตัวเองไปสู่หนทางความสำเร็จได้ ไม่มีทางตันสำหรับคนสำเร็จ ไอเดียจะผลิต ไอเดียจะถูก generate ออกมาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ คนสำเร็จทุกคนบนโลกนี้นะคะ เขาพูดกับตัวเองแบบนี้ เขามีบทสนทนากับตัวเองแบบนี้